ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าดึงหัวที่แบบว่าติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากดึงหัวแบบติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้พี่มีตั้งค่าดีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ามือใหม่หัดดึงก็สามารถดึงได้นะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสติดหัวนะครับเนาะก็คือแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะพี่ไปดึงมานะครับก็คือแบบว่าพี่ดึงมาสิบนัดนะครับเนาะแล้วก็ขึ้นสิบนัดเลยนะครับแล้วก็เป็นตั้งค่าตัวแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่าดีขนาดนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ทุกคนไปตั้งตามเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วนะครับเนาะจะดึงหัวขึ้นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าก็รวมๆกันนะครับเนาะมีตั้งค่าดีนะครับจะช่วยให้เรานะครับดึงหัวเก่งขึ้นได้เร็วนะครับเนาะแล้วก็สองเลยนะครับเนาะถ้าเรามีตั้งค่าดีนะครับเนาะก็คือแบบว่าบางทีนะครับไม่ได้ดึงมันก็อาจจะฟุกขึ้นเองนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่มีฝีมือนะครับเนาะแล้วตั้งค่าของพี่นะครับไปตั้งแล้วก็บอกว่าไม่ขึ้นหัวนะครับเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนาะก็คือทุกคนต้องมีการแบบว่าดึงหัวด้วยนะครับหรือว่ามีทักษะนิดนึงนะครับเนาะในการดึงหัวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากนะครับเนาะดึงหัวให้เก่งต้องมีการฝึกฝนนะครับเนาะพี่บอกมาตลอดเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าหลายคนนะครับตั้งค่าแล้วนะครับดึงหัวไม่ขึ้นนะครับเนาะก็คือแบบว่ามาโทษตั้งค่านะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับก็เข้าใจในจุดนี้ด้วยละกันนะครับเนาะพี่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจนะครับเนาะในการดึงหัวนะครับสายดึงหัวเขาจะรู้กันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับส่วนคนที่มือใหม่ก็ฝึกไปละกันนะครับเนาะวันนี้พี่มีตั้งค่าดีๆมาให้นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของดีบอกต่อเลยนะครับเนาะก็คือตั้งค่าแล้วไปดึงหัวได้เลยนะครับกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่าดึงหัวดีไม่ดีนะครับเพราะว่าพี่ดึงมาสิบนัดนะครับเนาะเข้าสิบนัดเลยนะครับวงน้องก็เท่ากับว่าดึงหัวขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ติดหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะสามารถไปเล่นไฮไลท์ได้นะครับเนาะเราก็สามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่าไปเล่นนะครับเนาะในส่วนของ ซี ซี ได้นะครับเนาะแล้วก็ไปลงโหมด rank ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไปได้ทุกสายเลยนะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าที่พี่จะมาสอนวันนี้นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับใครที่แบบว่าใช้ iOS นะครับเนาะก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะว่าจะตั้งได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าใช้ Android นะครับเนาะก็จะตั้งได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในตั้งค่าดีๆนะครับเนาะวันนี้พี่เอามาให้แล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาเริ่มการตั้งค่าด้วยการตอบสนองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเพราะว่าตั้งค่าที่ดีนะครับก็จะเริ่มจากการตอบสนองได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็คือการตอบสนองนะครับอันแรกก็เป็นทางด้านของการมองรอบๆนะครับเนาะพี่จะใส่อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเพราะว่า patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือต้องตั้งสูงนิดนึงนะครับเนาะประมาณ เก้าสิบหาหนึ่งร้อย นะครับเนาะแต่นี่นะครับพี่ตั้งประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะครับเนาะก็ดึงหัวได้ดีมากๆนะครับเนาะสำหรับมองรอบๆนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนได้ใช้แน่นอนนะครับเวลาดึงหัวนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ one shot นะครับเนาะหรือว่าคนที่ดึงลูกซองหรือว่าคนที่ดึงปืนที่ไม่มี scope นะครับเนาะหรือว่าถนัดที่แบบว่าดึงไม่มี scope นะครับกล้อง red dot นะครับจะเข้าไปช่วยเรานะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการตั้งค่ากล้อง red dot นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับวงน้องก็คือพี่ไปทดสอบมาแล้วนะครับเนาะตั้งค่าตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีจริงๆนะครับแล้วก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือทุกอย่างนะครับพี่จะไปทดสอบนะครับเนาะถ้าอันไหนดีพี่จึงจะมาบอกนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่ากล้อง red dot นะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็มาต่อที่ scope คูณสองนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่า scope คูณสองนะครับเนาะเมื่อศัตรูอยู่ในระยะที่แบบว่าใกล้นะครับเนาะก็คือแบบว่าเราจะได้ใช้ scope เพื่อดึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะ scope นะครับวงน้องก็คือจะช่วยให้เราดึงง่ายขึ้นนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับวงน้องจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับเนาะจะได้ตั้งประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะช่วยให้เราดึงระยะกลางๆได้นะครับเนาะหรือว่าไกลออกไปจากกล้อง red dot นิดนึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ scope คูณสี่นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะ scope คูณสี่ก็คือจะได้ตั้ง หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับวงน้องสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะหลายๆคนคิดว่ามันดึงไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับไม่ค่อยได้ดึงนะครับเนาะเพราะว่าเวลาดึงหัวนะครับก็อาจจะได้ใช้ระยะใกล้นะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้ใช้ระยะไกลนะครับเนาะก็คือแบบว่าส่วนมากจะดึงแค่ใกล้ๆนะครับเนาะแต่บางจังหวะนะครับอาจจะได้ใช้นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็จะไปช่วยนะครับเนาะในแบบว่าส่งผลนะครับเนาะกับตัวแรกด้วยนะครับวงน้องก็คือแบบว่ามันจะสมดุลกันนะครับเนาะก็คือจะได้ตั้งด้วยกันประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาลำกล้อง sniper นะครับเนาะลำกล้อง sniper มีสองแบบนะครับวงน้องก็คือถ้าคนไหนนะครับเนาะที่เล่นมือถือนะครับแล้วก็ถนัดความเร็วนะครับเนาะหรือว่าถนัดที่แบบว่าหมุนเร็วๆนะครับเนาะก็คือให้ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะก็คือสามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนยังไม่ถนัดในมือถือนะครับเนาะหรือว่ายังไม่ถนัดในลำกล้อง sniper นะครับตั้งอยู่ที่ สี่สิบ ก็ได้นะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะเป็นคำแนะนำจากพี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะขึ้นอยู่กับว่าทุกคนถนัดมือถือตัวเองเท่าไหร่นะครับเนาะอันนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคิดว่าตัวเองถนัดนะครับตั้งหนึ่งร้อยนะครับถ้าคิดว่าไม่ถนัดนะครับตั้งอยู่ที่ สี่สิบนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็มองรอบๆนะครับเนาะมองรอบๆนะครับถ้าคนไหนเปิดนะครับก็ให้ตั้งหนึ่งร้อยนะครับส่วนคนไหนนะครับที่ปิดนะครับก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าปิดตรงนี้นะครับเนาะก็สามารถปิดได้นะครับเนาะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันสามารถปิดได้แล้วก็เปิดได้นะครับเนาะแต่ก็พี่แนะนำให้เปิดเป็นดีกว่านะครับเนาะก็เป็นแบบมองรอบๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าประมาณนี้นะครับแล้วก็มาต่อนะครับเนาะในการควบคุมนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าใช้การควบคุมนะครับเนาะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะครับเนาะก็คือให้เราตั้งเป็นช่วยเล็งนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็คือปุ่มยิงซ้ายนะครับให้เราแบบว่าแสดงเมื่อ scope นะครับเนาะแล้วก็อันที่สามนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแบบว่าแบบเร็วนะครับเนาะให้เราเปิดนะครับแล้วก็ ระบบช่วยเหลือนะครับเนาะสำหรับระบบช่วยเหลือนะครับเนาะให้เราเปิดนะครับเนาะในส่วนของเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับแล้วก็ reload อาวุธด่วนนะครับเนาะให้เราปิดไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สถานะ reload นะครับให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราเปิดเหมือนกันนะครับเนาะกระโดดก็ให้เราเปิดนะครับเนาะวิ่งก็ให้เราปิดไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบบว่าทำให้มือถือเรานะครับเนาะลื่นขึ้นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ทำให้มือถือเรานะครับ smooth ขึ้นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ปรับตั้งค่าได้ง่ายประมาณนี้นะครับก็ปรับตามที่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเนาะก็คือเป็นขนาดปุ่มยิงนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าถ้าเราจะดึงหัวนะครับเนาะเราต้องมีขนาดปุ่มยิงที่ดีมากๆเลยนะครับเนาะก็คือสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับจะมีสามขนาดนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของ สี่สิบแปด ห้าสิบแปด แล้วก็ หกสิบแปดนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไซส์มือถือขนาดหน้าจอเล็กนะครับก็ตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปดนะครับเนาะส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งมือถือคนไหนนะครับที่แบบไม่ใช่ตั้งมือถือนะครับเนาะก็คือขนาดหน้าจอคนไหนนะครับเนาะห้าสิบแปดนะครับน้องๆก็คือแบบว่าขนาดมือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าใหญ่นะครับเนาะหรือว่ากว้างนะครับก็คือให้ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบแปดนะครับเนาะแต่ถ้าน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นใน iPad นะครับเนาะหรือว่าเล่นในคอมนะครับเนาะหรือว่าเล่นใน iPad นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หกสิบแปดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่ต้องได้วางนะครับเนาะก็คือต้องมีตำแหน่งการวางด้วยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเล่นในมือถือนะครับเนาะก็คือใครที่เล่นในมือถือนะครับเนาะให้วางในตำแหน่งที่แบบว่าพอดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขยับให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตำแหน่งที่ต้องวางนะครับเนาะแล้วก็เวลากระตุกขึ้นไปนะครับเนาะไม่ต้องกระตุกเยอะนะครับกระตุกนิดเดียวพอนะครับเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่ต้องวางก็เป็นประมาณนี้นะครับเวลากระตุกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำลูกศรไว้ให้แล้วกันนะครับเนาะว่าต้องดึงประมาณไหนนะครับเนาะแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับน้องๆก็คือให้ศัตรูยิงเราก่อนนัดหนึ่งค่อยดึงหัวนะครับเนาะเพราะว่ามันจะขึ้นง่ายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะอันนี้ก็คือเทคนิคลับเลยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะให้ศัตรูยิงเราก่อนนัดหนึ่งแล้วเราค่อยสวนไปนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นวิธีการดึงหัวที่แบบว่าขึ้นหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ไม่เชื่อไปทำดูได้ในโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะขนาดของปุ่มอยู่ที่ ห้าสิบแปดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมาพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับเนาะกราฟิกสามารถปรับได้ตามมือถือเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนมีมือถือห่วงนะครับก็สามารถปรับสูงได้นะครับเนาะมือถือไม่แรงก็สามารถปรับต่ำได้นะครับเนาะก็ไม่เกี่ยวกับการตั้งค่านะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้ง ดี พี ไอ นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ เก้าร้อยนะครับเนาะปกติเดิมโรงงานนะครับเนาะจะอยู่ที่สามร้อยหกสิบนะครับเนาะแต่ให้เราตั้งอยู่ที่เก้าร้อยเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับเนาะส่วน iOS ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเนาะก็สามารถไปตั้งกันได้นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่านะครับเนาะในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ ดี พี ไอ นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากตั้งนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าถามพี่มานะครับเนาะว่าไม่ตั้ง ดี พี ไอ ได้ไหมนะครับเนาะก็คือไม่ต้องตั้ง ดี พี ไอ ก็ได้นะครับเนาะ ดี พี ไอ นะครับก็มีข้อดีนะครับเนาะก็คือ จะทำให้มือถือของเรานะครับเนาะดึงหัวได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นภาพได้กว้างขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ดึงหัวได้ smooth ขึ้นนะครับข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับเนาะทำให้มือถือเราร้อนเร็วนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีสเปคมือถือไม่ค่อยแรงนะครับเนาะพี่แนะนำไม่ต้องตั้ง ดี พี ไอ ดีกว่านะครับส่วนคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามีมือถือนะครับเนาะที่สเปคแรงๆนะครับก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วชอบการตั้งค่าแบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับพี่ก็จะมาแจกเพชรให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งคนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะฟังมาเลยนะครับเนาะแล้วก็ใครอยากสนับสนุนพี่นะครับไม่ต้อง donate ในพี่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าถามพี่มานะครับเนาะสามารถ donate หรือว่าอะไรได้หรือเปล่านะครับเนาะก็คือกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะครับเนาะเป็นการสนับสนุนพี่ดีกว่านะครับแล้วก็พี่จะได้มีกำลังใจนะครับเนาะที่แบบว่าให้ทุกคนนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปพี่แล้วก็ให้พี่นะครับแจกของให้เรื่อยๆดีกว่านะครับเนาะเอาเป็นวิธีดีกว่านะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย